สวัสดีนะครับ
เพลงก็ได้
ตอนนี้
เออ
อ่า มาถึงโรงแรมนะครับ
เปิดเปิดเอา เอาเกิบกูสีฟ้าไปล่ะ
อืม เนี่ยสำเนียงเนี่ยเข้าโทรศัพท์ปีมดเนี่ย เนี่ย
อ๋อก็
ให้เป็นให้หัว
เอาแล้วครับ
ท็อป
เริ่มจุดสตาร์ทครับตอนนี้
เดี๋ยวกูเคยไปซื้อ
ปางพิมาน
เดี๋ยวกูเคยไปซื้อไหม
รีสอร์ท แอนด์สปาโฮเทล
แล้วบอกกูจะอู้ยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูโทรไป
เออ
ที่เดิม
ยังมีแหลมนะครับ
จะยาวเลยโทรไป
เออ โอ้ บรรยากาศหน้าปั่นรถถีบ
เออเดี๋ยวอยู่ไหน
ตู้ปั่นรถถีบนะ รถจักรยาน
มึงอย่าอู้ไทยอู้เมืองไงท็อป
เออ
เออโอเค
เออ ถึงตรงนี้ อ่ะ เรายังไม่เข้าครับ เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ท่านได้เห็นสองข้างทางนี่ก็จะเป็น
ป่า
ต้นไม้
โอ้โห
นะครับ อ่า
กล้องซ้าย
ครับ โอ้ โอ้ดูด้านซ้ายของเราครับ
โห
สวยงามมากครับ อืม
ที่ฉันที่เปิดไฟก็คือที่ฉันไปเล่นดนตรี
โอ้ โอเคครับ เราเห็นที่ทำงานของเราคืนนี้แล้วนะครับ แต่เราไม่ชอบเขาเราชอบป่าครับ ถ่ายป่า นี่ครับ แถวบ้านเรียกต้นมะพร้าวไม่มีลูก ต้นอะไรนะยะ
นะ ต้นปาล์มอ่ะ
ต้น ต้นปาล์ม
มา
ลูกปาล์มกินได้ไหม กินไม่ได้นะครับ อืม ข้างนี้ก็ ไว้ชิวๆกัน โอ้ มีสระว่ายน้ำ
อือหือ
โอ้ยขาว เอ้ย ไม่ใช่
ป้าอะไรนั่นน่ะ
เอาป้าเหรอ
เออ
แต่คนที่งานน่าจะ
โอ้ สวยงามมากครับ ข้างนี้ก็จะเป็นที่บริการ เอ่อ ให้ ท่านลูกค้านะครับ ได้มาพักผ่อนด้วยกัน เล่นน้ำกันนะครับ
ชอบแนะนำว่างบงบประมาณที่มาท่องเที่ยวอ่ะ
งบประมาณวันนี้เราก็ได้มาคนละสองร้อยบาท สองร้อยบาทนี่จ่ายค่าน้ำมันพี่เขาหมดเลย โอ้ สวยครับ อืม อืม สวยงาม
วันนี้ว่าอย่าใช้เกาสีฟ้ามานะ
เกือบ น้ำ
ค่ะเอาความสูงมาเถอะรองเท้า
อย่าเกือบได้ไหม เออเออ รองเท้าสิคะ นี่ ดูครับ โอ้โห เหมือนหลุด
กูเห็นมีก้านต้นไม้ไอ้ดอก
เหมือนหลุดมาประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
วิมานชิมทะเล
โอ้ย สวยงามมากครับ วันนี้ แม่ ถ้าผมถูกเลขนะ ผมจะสร้างบ้านบนนี้เลย
ถูกเลย
เออ ถูกเลข พูดเมืองประเทศไทยอีกแล้ว โอเคครับ วันนี้ที่
โอ้
ที่พักของเราคืนนี้ครับเจ๋งมาก
ไอ้ขับรถเก่งนะ
อ่า
ชอบขับขึ้นมามาได้เลย
เออขับมาไม่ได้ครับ อ่า นะครับ
คร
ขอบคุณนะโชเฟอร์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สัมผัสก้าวแรกครับอืม ด้วยรองเท้าหนังเบอร์ยี่สิบสี่ สวยงามมากครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อน มาครับ ตามคุณแจมาอ่ะนะ สวัสดีไงตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย ทำตาเหล่ดิสวัสดีค่ะ สีบ้าครับตอนนี้ ตามยะอ้วนอือหือ
ก้นก้นก้นหรืออะไร
สวยงามครับ
อันนี้เข้าเลยเนาะ
เข้าบาเล่อ่า โอ้โหด้วยการตกแต่งแบบ สไตล์ไทยโมเดิร์น อ่า ตอนนี้เราลงอีกชั้นนะครับ โอ้โหสวยงาม ฮะ โอ้โหของมักของมัก มาครับ ดูบรรยากาศครับ สวยหรู มาครับ ตอนนี้ บรรยากาศ ป่าเขา อ้าว นี่มันห้องน้ำครับเรามาดูครับ อ่าน้ำถึงละห้องเราเอาไม่ใช่ แถวไหนเนี่ย อ๋อด้านนี้ครับโอเคครับ อาจจะมีหลงกันนิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ อ่า คืนนี้ครับ สถานที่จัดเลี้ยงครับ ประมาณ สองพัน กว่าชีวิต ถึงแล้วครับ อ่าสวัสดีพี่ต้นหน่อยครับ ช่างออสสวัสดีครับช่างสวัสดีครับ ตู้ผมมีไหนอะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เร็วข้าว
เป็นไรครับ
เร็วข้าว
ฮะที่บ้านไม่มีข้าวกินเหรอครับไม่มีวันนี้กินข้าวฟรีเนาะ โอเค
ไม่กินข้าวอ่ะ
งั้นทำไมอะฮะ
กินข้าว
ว่ากินข้าวก็กินไปโอเคจบแค่นี้นะครับ
กินข้าวนะฮะ
เอาลงด้วย
ตันหยงกำลังกินข้าว
อืม
อืม